สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN EARTH นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะประกอบกับยังมีทั้งลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดพาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม เพราะฉะนั้นค่ะในช่วงวันที่ 28 ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้ หลายพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนอากาศยังคงร้อนต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้นะคะแต่ว่าเป็นฝนที่ยังไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นพายุค่ะแต่ในช่วงวันที่ 1-3 มีนาคมต้องกลับมาจับตาอีกครั้งนะคะเพราะว่ามีโอกาสจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นเนื่องจากว่าปลายสัปดาห์จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ค่ะแผ่ลงมาปกคลุมอยู่แถวแถวภาคอีสานรวมถึงทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้นะคะเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนในบ้านเราจะทำให้เกิดความแปรปรวนขึ้นค่ะกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในช่วงประมาณสุดสัปดาห์นี้นะคะส่วนทางภาคใต้ค่ะสัปดาห์นี้ถือว่ามีฝนเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าลมตะวันออกมีกำลังแรงขึ้นส่วนมากจะไปตกหนักทางฝั่งอ่าวไทยแล้วก็คลื่นลมมีกำลังปานกลางนะคะคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะทีนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันค่ะ เริ่มกันที่พื้นที่ภาคเหนือนะคะยังมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาสูงสุด 39 องศามีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากที่เชียงใหม่และเชียงรายส่วนฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงค่ะเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนและมีการระบายอากาศที่ไม่ดีนักค่ะ ขณะที่ภาคอีสานอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาสูงสุด 37 องศาตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปหลายพื้นที่ทางภาคอีสานต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนค่ะโดยเฉพาะเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ขณะที่ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 38 องศามีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่กาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาสูงสุด 37 องศามีฝน10%ของพื้นที่ส่วนมากที่จังหวัดระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนทางภาคใต้นะคะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาสูงสุด 37 องศามีฝนเกิดขึ้นได้20%ของพื้นที่ส่วนมากตกทางฝั่งอ่าวไทยค่ะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชส่วนทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงมากกว่า 2 เมตร ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 26 องศา สูงสุด 37 องศา ภาพรวมอากาศในพื้นที่กรุงเทพยังร้อนต่อเนื่องนะคะ ส่วนสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีฝนกับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ